สวัสดีค่ะพบกับอ้ำบ้านสวนต้นน้ำนะคะ วันนี้อ้ำพาทุกคนมาอยู่ที่แปลงผักสลัดนะคะ วันนี้จะมาใส่ปุ๋ยกันนะคะ จากคลิปก่อนนะคะ ที่ว่าจะใส่ปุ๋ยแล้วยังไม่ได้ใส่นะคะ อันนี้ก็จะเลยประมาณจะเข้า2อาทิตย์เนาะเดี๋ยวก็จะมาใส่ปุ๋ยอีกรอบนึงนะคะ คลิปก่อนที่อ้ำพาทุกคนมาเก็บผักบุ้งนะคะ ว่าจะใส่ปุ๋ยในคลิปนั้น แต่ว่าพอดีฝนตกนะคะ ก็เลยแบบ พักการใส่ปุ๋ยไว้ก่อน ช่วงนี้ฝนตกดีมากเลย เนี่ยบรรยากาศชุ่มฉ่ำมากเลยนะคะ พามาอยู่ที่แปลงผักของเรา ปุ๋ยที่เอามาก็เปียกแล้วเนี่ยไม่รู้จะใส่ได้หรือเปล่า วันก่อนที่ตักปุ๋ยมานะคะ ยังไม่ได้ใส่ปุ๋ยเลย ฝนมาแบบเต็มที่เลย อุ้ยแต่ปุ๋ยเรายังไม่เปียก ข้างในยังโอเคอยู่นะคะ จะได้ใส่ง่ายๆ ถ้าเขาแบบเปียกเป็นก้อนเลยเนี่ยเวลาโรยจะโรยยาก เดี๋ยวเรามาช่วยกันใส่ปุ๋ยกันนะคะ ผักสลัดแบบโตเร็วมากเลยช่วงนี้ เดี๋ยวจะมาเร่งนะคะ เอาปุ๋ยมาใส่ครบรอบนะคะ ในแต่ละอาทิตย์ก็จะมาใส่ปุ๋ยนะคะ พุ่มเขาแบบ เริ่มจะใหญ่แล้วนะคะ แต่ช่วงนี้ฝนตกหนักมากเลย ผักเราก็จะแบบช้ำๆนิดนึง แปลงปลูกเรามันเล็กเกินไปหรือเปล่าเนี่ย เพราะว่าพุ่มของผักสลัดนะคะ เขาจะแบบแตกพุ่มแล้วก็จะใหญ่มากเลยนะคะ เวลาเขาต้นเขาสมบูรณ์เต็มที่เนี่ย ระยะห่างอาจจะ เว้นระหว่างต้นนะคะ ประมาณ 20-25 เซนเลยก็ได้ อันนี้อ้ำเว้นประมาณ 20 เซนนะคะ รู้สึกว่าเวลาพุ่มเขาเนี่ยโตเต็มที่เขาจะเบียดกันมากเลย ดีนะที่ปุ๋ยเรายังไม่ค่อยเปียกมากนะคะ ประมาณนี้ก็จะโรยผักได้ เวลาใส่นะคะ ต้นเขาค่อนข้างที่จะเบียดกันนะคะ มันก็จะยกใบขึ้นเนาะ แล้วก็จะใช้วิธีการโรย ลงไปข้างล่างนะคะ เดี๋ยวต้องขอวางก่อน ไม่มีพื้นที่เลยนี่ขนาดต้นเขายังไม่โตเต็มที่นะเนี่ย ใครมีถุงมือก็ใส่ถุงมือนะคะ ไม่ได้เอาถุงมือใหม่เลย ใส่แล้วก็จะยก ใบเขาขึ้นก่อนนะคะ ช่วงนี้ฝนตกหนักอะใบสลัดก็ ไม่มีหลังคาที่เป็นพลาสติกเนาะมันก็จะช้ำๆ ปุ๋ยก็จะเปียกนิดนึง โรยรอบๆต้นนะคะโคนต้นเขาโรยให้ทั่วแปลงเลย ยกใบเขาขึ้นนะคะ แล้วก็โรยปุ๋ย ผักสลัดถ้าพุ่มเขาแบบสมบูรณ์นะคะ เขาจะใหญ่มาก เห็นผักสลัดที่เขาขายกันตามห้างอะ ต้นเดียวนะคะ 29 บาท แพงมากๆเลย แต่เราปลูกกินเองแบบนี้ เราไม่ต้องซื้อนะคะ ปุ๋ยเราก็ทำเอง เมล็ดพันธุ์เราก็เก็บเอง ปลอดภัยนะคะ เป็นการปลูกผักที่ปลูกไปมีความสุขไป จริงๆต้องเว้นระยะพื้นที่ปลูกให้เขาแบบนิดนึงนะ ผักสลัดเขาเป็น ผักที่ค่อนข้าง โตเร็วนะคะ ต้องเว้นพื้นที่เขา เพราะว่าเวลาใบเขาแบบเบียดเบียดกันหรือทับกันมากนะคะ โอกาสที่ จะหักอะ ใบจะหักโดนทับโดนอะไรเนี่ยมันค่อนข้างที่จะมีสูง วันนี้ก็จะเป็นการใส่ปุ๋ยที่แบบเลอะๆนิดนึง ใบกรอบมากเลย โดนนิดเดียวก็แก๊กแก๊กแก๊กแล้ว ยกแรงไม่ได้นะคะ ผักมันจะหักอะ ผักกรอบมาก โรยรอบๆไป เวลาที่เราแบบยกผักนะคะ แล้วก็ใส่ปุ๋ยเนี่ยใบเขาจะกรอบมากเลย หักก็แก๊บไปหมดเลยนะคะ แต่ผักแบบโตมากเลย แตกพุ่มแตกกอแบบดีมาก เดี๋ยวไปตักน้ำมารดกันค่ะ รดน้ำให้ชุ่มเลยนะคะ เพื่อเป็นการล้างเศษดินนะคะ เศษดินเศษปุ๋ยนะคะ ที่ติดอยู่กับใบ รอบนี้ก็น่าจะเป็นรอบสุดท้ายนะคะ ที่อ้ำใส่ปุ๋ยเนาะเดี๋ยวก็จะรอให้ ต้นผักสลัดของเรานั้นพอถึงอายุของเขาเราก็สามารถเก็บเอาไปทานได้
เขาโต
ช่วงนี้ฝนตกบ่อยมากเลย แล้วผักสลัดตรงแปลงปลูกนะคะ หลังคาไม่มีเนาะ เขาก็จะโดนน้ำฝนเต็มที่ บางทีใบก็หักแล้วก็ช้ำก็มีนะคะ นี่ก็เป็นความสุขเล็กๆนะคะ ที่อ้ำชอบเข้ามาที่แปลงผักเนาะปลูกผักไว้กินเองได้รดผัก ได้ดูแลได้ใส่ปุ๋ยนะคะ เห็นตั้งแต่เขาเป็นเมล็ดนะคะ แล้วเราก็ดูแลเพาะปลูกเขา ใส่ปุ๋ยดูแลรดน้ำพรวนดินนะคะ จนวันหนึ่งเนี่ย ต้นเขาโตแล้วเราก็สามารถเก็บเอาไปทานได้นะมันเป็นสิ่งที่รู้สึกดีมากเลย แล้วเวลาที่เราได้เข้ามาในแปลงผักนะคะ เข้ามาดูแลผักเนี่ย มันจะฟีลเหมือนเรา มาผ่อนคลายเนาะ เห็นผักที่เราได้ปลูกเริ่มโตมันก็จะรู้สึกดีมากๆ รดน้ำไล่เศษปุ๋ยนะคะ ลงไปไม่ให้เกาะอยู่ตามใบ ตามยอดเขาไม่งั้นเดี๋ยวใบเขาก็ อาจจะเน่าได้ ตอนนี้อ้ำก็ใส่ปุ๋ยผักสลัดเสร็จเรียบร้อยนะคะ แล้วก็รดน้ำนะคะ เดี๋ยวอ้ำจะพยายามอัปความเปลี่ยนแปลงนะคะ
เดตนะคะ
หลังจากที่ใส่ปุ๋ยแล้วต้นผักของเรานะคะ จะเริ่มโตมากน้อยแค่ไหนนะคะ เดี๋ยวจะมาใส่ปุ๋ยกวางตุ้งฮ่องเต้ด้วยนะคะ เพราะว่า เมื่อคลิปก่อนก็ยังไม่ได้ใส่เนาะเดี๋ยวอาทิตย์นี้ก็ต้องเริ่มใส่แล้วเพราะว่าต้นเขาเริ่มโตมากๆแล้ว เดี๋ยวเราจะไปใส่นะคะ กวางตุ้งฮ่องเต้บ้างนะคะ